สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ของดีอีสาน by Kruchokครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ ใส่บาตรอย่างไร ให้ชีวิตมีกินตลอดชาติท่านผู้ฟังครับ โบราณอาจารย์ท่านว่าบุคคลใดก็ตาม ได้ตักบาตรเทโว แล้วจะมีกินตลอดชาติมีอานิสงส์แรง สำหรับการตักบาตรเทโวประวัติความเป็นมาของการตักบาตรเทโว มีอย่างไรบ้างไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ ตักบาตรเทโวหมายถึงการทำบุญตักบาตร ในวันแรม1 ค่ำเดือน 11เนื่องในโอกาสที่พระพุทธเจ้า เสด็จลงมาจากเทวโลก คำว่าเทโวเรียกก่อนมาจากคำว่าเทโวโรหณะ ซึ่งแปลว่าการเสด็จลงจากเทวโลก ความเดิมมีอยู่ว่าในพรรษาที่7นับแต่วันตรัสรู้ พระพุทธเจ้าเสด็จไปจำพรรษาอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เพื่อเทศโปรดพระพุทธมารดา ที่ได้กำเนิดเป็นเทพบุตรอยู่ในชั้นดุสิต จนบรรลุโสดาบันปฏิผล ครั้นออกพรรษาในวันขึ้น15 ค่ำเดือน 11แล้ว จึงเสด็จลงมาจากเทวโลกที่เมืองสังกัสสนคร ในการที่เสด็จลงจากเทวโลก ได้มีเนินเป็นอันเดียวกันจนถึงพรหมโลก เมื่อทรงแลดูข้างล่าง สถานที่นั้นก็มีเนินอันเดียวกันจนถึงอเวจีมหานรก ทรงแลดูทิศใหญ่และทิศเฉียง จักรวาลหลายแสนก็มีเนินเป็นอันเดียวกัน เทวดาก็เห็นพวกมนุษย์ แม้นพวกมนุษย์ก็เห็นเทวดา สัตว์นรกก็เห็นมนุษย์และเทวดา ต่างก็เห็นกันเฉพาะหน้าทีเดียว ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงทรงเปล่งสัพพันนรังสี ขณะที่พระองค์เสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ รุ่งขึ้นวันแรม1 ค่ำเดือน 11ชาวเมืองจึงพากันทำบุญตักบาตรเป็นการใหญ่ เพราะไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้ามาถึง3 เดือน การทำบุญตักบาตรในวันนั้นจึงได้ชื่อว่า ตักบาตรเทโวโรหณะ ต่อมามีการเรียกก่อนไปเพียง คำว่าตักบาตรเทโว เมื่อระลึกถึงเหตุการณ์ในวันนั้น จึงนิยมตักบาตรเทโวกันจนเป็นประเพณีสืบมาตราบเท่าทุกวันนี้ ประวัติการตักบาตรเทโวโรหณะมีดังนี้ พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนาแก่ประชาชนอยู่เป็นประจำ ณ นครสาวัตถี จนมีประชาชนจำนวนมากหันมาเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา จึงเป็นเหตุทำให้เหล่าเดียรถีเสื่อมลง เดียรถีหมายถึงนักบวชประเภทหนึ่ง มีมาก่อนพระพุทธศาสนา และเป็นปฏิปักษ์ต่อพระพุทธศาสนาอย่างยิ่ง มีพุทธบัญญัติว่าหากเดียรถีจะมาขอบวชในพระพุทธศาสนา ต้องมารับการฝึก เพื่อตรวจสอบว่ามีความเลื่อมใสแน่นอนเสียก่อน เรียกว่าติฏฐิยปริวาส พวกเดรัจฉีเดือดร้อนเนื่องจากเครื่องถวายสักการะก็ลดน้อยลงไปตามด้วย จึงคิดหาวิธีที่จะทำลายพระพุทธศาสนา โดยการกล่าวร้ายพระพุทธเจ้า สาวก แต่ประชาชนก็ยังเลื่อมใสศรัทธาเหมือนเคย ในที่สุดเดรัจฉีจึงให้อุบายทำลายพระพุทธศาสนา โดยการใช้พุทธบัญญัติที่ว่ามั่นใจว่าพระพุทธเจ้าไม่กล้าฝ่าฝืนข้อห้ามที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้เอง จึงช่วยกันกระจายข่าวให้ประชาชนได้ทราบว่า พระพุทธเจ้าและเหล่าสาวกสิ้นท่าหมดอิทธิฤทธิ์แล้วงดการแสดงตรงข้ามกับเหล่าคณาจารย์เดียรถีย์ซึ่งมีปาฏิหาริย์อบรมมั่นคงเต็มที่ และมีความพร้อมที่จะแสดงให้เห็นได้ทุกเมื่อ ถ้าไม่เชื่อก็เชิญพระพุทธเจ้ามาแสดงปาฏิหาริย์แข่งกันก็ย่อมได้ เพื่อพิสูจน์ว่าใครจะเก่งกว่ากัน ฝ่ายพระพุทธเจ้าและสาวกก็เงียบเฉย เดรัจฉีจึงกล่าวร้ายหนักอีกว่า พระพุทธเจ้าไม่มีความสามารถในการแสดงอิทธิฤทธิ์ เมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบจึงคิดใคร่ครวญและตัดสินใจที่จะแสดงปาฏิหาริย์ให้พวกเดียรถีย์ได้ประจักษ์ เพื่อไม่ให้พระพุทธศาสนาโดนย่ำยี โดยพระองค์ได้ประกาศว่าจะแสดง ปาฏิหาริย์ในวันขึ้น15ค่ำเดือน8 ณ ใต้ต้นมะม่วง เมื่อฝ่ายเดรัจฉีรู้ความดังนั้น จึงแบ่งพวกให้ไปทำลายต้นมะม่วงทุกต้น ในเมืองสาวัตถี อีกพวกก็ช่วยกันสร้างมณฑปเพื่อแสดงปาฏิหาริย์ของตน และประกาศให้ประชาชนมาชมความล้มเหลวของพระพุทธองค์ เมื่อถึงกำหนดก็เกิดพายุใหญ่ ทำให้มณฑปของเดรัจฉีพังหมดสิ้น ส่วนพระพุทธเจ้ายังไม่ได้แสดงปาฏิหาริย์แต่อย่างไร ในวันนั้นเอง คนเฝ้าพระราชอุทยานของพระเจ้าปเสนทิโกศล ชื่อว่านายคันทะ ได้ถวายมะม่วงผลหนึ่งแก่พระพุทธเจ้า เนื่องจากมีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธองค์ พระพุทธองค์จึงสั่งให้พระอานนท์ นำมะม่วงไปทำน้ำปราณะ ปานะหมายถึงน้ำของสำหรับดื่ม มาถวาย และเอาเมล็ดมะม่วงวางบนดิน เมื่อทรงฉันน้ำปานะเสร็จ ก็ทรงล้างพระหัตถ์โดยใช้น้ำลดลงบนเม็ดมะม่วง ทันใดนั้นเองก็กลายเป็นต้นมะม่วงที่งอกเงยขึ้นมาและต้นใหญ่ หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็แสดงปาฏิหาริย์เนรมิต ช่อไฟช่อน้ำเนรมิต บุคคลที่เหมือนพระพุทธองค์ทุกประการ ทรงแสดงธรรมจงกรม พระพุทธนิมิตให้ประชาชนได้ประจักษ์แก่สายตา จึงเกิดความเลื่อมใสศรัทธาโดยทั่วกัน ส่วนเดรัจฉีจึงโดนประชาชนสาปแช่ง จนย่อยยับกลับไป วันรุ่งขึ้นเป็นวันเข้าพรรษา พระองค์ประกาศว่า จะไปจำพรรษาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนื่องจากพระพุทธองค์ทรงต้องการเทศนาโปรดพระนางสิริมหามายา พระพุทธมารดาเพื่อเป็นการสนองพระคุณ ดังนั้นพระองค์จึงได้เทศนาพระอภิธรรมปิฎกโปรดพระพุทธมารดาในช่วงเข้าพรรษา3 เดือน เมื่อถึงวันออกพรรษา พระพุทธองค์จึงเสด็จกลับสู่โลกมนุษย์ทางประตูเมืองสังกสนคร เป็นการยังจากเทวโลก เทโวโรหณะ เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จลงมาในวันแรม1 ค่ำเดือน 11 ประชาชนต่างพร้อมใจกันมารับเสด็จและนำอาหารมาเพื่อทำบุญตักบาตรเป็นจำนวนมาก ประชาชนบางพวกอยู่ห่างไม่สามารถที่จะถวายอาหารใส่บาตรได้ จึงนำข้าวสาลีมาปั้นเป็นก้อน แล้วโยนใส่ลงในบาตร จนกลายเป็นประเพณีที่นิยมว่าจะต้องทำข้าวต้มลูกโยนเพื่อไว้ใส่บาตร เทโวโรหณะ ข้าวต้มลูกโยนทำมาจากข้าวเหนียวห่อด้วยใบมะพร้าวไว้หางยาวๆ การใส่บาตรอย่างไรให้ได้บุญและวิธีปฏิบัติในการทำบุญตักบาตรให้ได้บุญถึงพระพุทธเจ้าและพระสุปฏิปันโน การใส่บาตรให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่นั้นไม่ใช่เรื่องยาก แต่ทำอย่างไรให้เกิดกุศลแรง การตักบาตรเป็นประเพณีที่พุทธศาสนิกชนควรปฏิบัติ เพราะเป็นการให้กำลังแก่พระภิกษุสามเณรได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียน ประพฤติปฏิบัติธรรมตามพระวินัย แล้วก็สั่งสอนประชาชน เป็นการสืบต่อพระพุทธศาสนาให้มั่นคงถาวรสืบไป ทั้งนี้จะเป็นผลดีแก่ผู้ปฏิบัติด้วย เพราะจะทำให้เป็นผู้ที่มีใจมีบุญกุศล และเป็นการส่งเสริมผู้ทรงคุณธรรม จุดประสงค์ในการทำบุญตักบาตร 1. เป็นการลดความเห็นแก่ตัว 2. เป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา 3. เป็นการเพิ่มความสุขและสิริมงคลแก่ตนเอง 4. เป็นการสั่งสมบุญในแต่ละวัน เพราะการสั่งสมบุญเป็นเหตุนำความสุขมาให้ 5. เป็นการเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการทำบุญให้จิตใจแจ่มใส 6. เป็นการทำที่พึ่งคือบุญให้แก่ตนเองในอนาคต 7. เป็นการอุทิศส่วนบุญแก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว 8. เป็นการช่วยรักษาพุทธประเพณี การทำบุญตักบาตรจะสมบูรณ์ได้จะต้องมีองค์ประกอบที่สำคัญดังนี้ 1. ต้องเตรียมใจให้พร้อม ข้อนี้ถือว่าสำคัญมาก เพราะบุญที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ใจของผู้ถวาย ท่านแนะนำให้รักษาเจตนาให้บริสุทธิ์ทั้งสามขณะก็คือ 1. ก่อนถวายตั้งใจเสียสละอย่างแท้จริง 2. ขณะถวายให้มีจิตใจเลื่อมใสถวายด้วยความเคารพ 3. หลังจากถวายแล้วต้องยินดีในทานของตัวเอง จิตใจเบิกบาน เมื่อถึงทานที่ตัวเองได้ถวายไปแล้ว การทำใจให้ได้ทั้งสามขณะดังกล่าวนี้นับว่ายากมาก เพราะว่ามีเหตุปัจจัยหลายอย่าง ที่อาจจะทำให้จิตใจของเราเศร้าหมอง ในขณะใดขณะหนึ่งได้ 2. ผู้รับคือพระภิกษุสามเณรเป็นผู้ที่สำรวมระวัง มีข้อวัตรปฏิบัติที่งดงามตามพระธรรมวินัย ใฝ่ศึกษาเล่าเรียนพระพุทธพจน์ นำจำทรงนำมาสอน บอกกล่าวสั่งสอนได้ และก็เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติเพื่อบรรเทาราคะโทสะโมหะ จนสามารถละขาดได้อย่างสิ้นเชิง 3. สิ่งของที่ถวายจะต้องได้มาด้วยวิธีที่สุจริต ไม่เบียดเบียนผู้อื่นให้เดือดร้อน และที่สำคัญก็คือ สิ่งนั้นต้องเหมาะสมแก่พระภิกษุสามเณรด้วย ตามหลักคำสอนในพระพุทธศาสนา มีเป้าหมายเพื่อให้มนุษย์ปลดเปลื้องตนเองจากทุกข์ มีจิตใจเป็นอิสระเหนือทุกอย่าง พระนิพพาน หลักการดำเนินชีวิตของชาวพุทธนั้นจะต้องสอดคล้องกับเป้าหมายดังกล่าว ซึ่งพระโบราณอาจารย์ท่านจึงบัญญัติคำอธิษฐานที่เป็นสากลนิยมไว้ว่า อิทังทานังศีลวันตานังภิกขูนังนิยาเทมิ สุทินังวัตเมทานัง นิพพานปัจจโยโหตุ อนาคเตกะเล ข้าพเจ้าขอน้อมถวายนี้แด่พระสงฆ์ผู้ทรงศีล ขอท่านที่ข้าพเจ้าถวายดีแล้ว จงเป็นเหตุให้ถึงพระนิพพานในอนาคตกาลเบื้องหน้านู้นเถิด อีกบทหนึ่งเป็นคำอธิษฐานถึงพระสังฆรัตนะว่านัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะ โสทิเมโหนตุ สัพพทา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าในทุกกาลทุกเมื่อเถิด สำหรับวิธีการปฏิบัติในการตักบาตร โดยปกติพระภิกษุสามเณรจะเดินเรียงลำดับอาวุโสไปบิณฑบาตตามละแวกบ้าน เมื่อถึงหมู่บ้านที่ชาวบ้านกำลังรออยู่ก็จะยืนเรียงเป็นแถว แต่ในกรุงเทพหรือในบางจังหวัด พระภิกษุสามเณรมักไปตามลำพัง ไม่ได้เดินเรียงแถว ทั้งนี้เพราะพระภิกษุสามเณรในกรุงเทพมีเป็นจำนวนมาก จึงไม่สามารถที่จะเดินเรียงแถวกันไป และผู้ที่จะนำอาหารมาตักบาตรได้ไม่ครบทุกรูป การตักบาตรเป็นสังฆทานคือการถวายโดยไม่เจาะจง จึงควรตั้งใจว่าจะทำบุญตักบาตรแก่พระภิกษุสามเณรในพระพุทธศาสนา โดยไม่เจาะจงว่าจะเป็นรูปใดรูปหนึ่ง เมื่อพระภิกษุสามเณรรูปใดผ่านมา ก็ตั้งใจตักบาตรแก่พระภิกษุสามเณรรูปนั้น และรูปอื่นๆไปตามลำดับโดยปฏิบัติดังนี้ 1. จัดเตรียมอาหารที่สะอาดถูกสุขลักษณะ ใส่ภาชนะเรียบร้อย หรือน้อยตามลำดับความต้องการ 2. นำอาหารที่เตรียมไว้ไปคอยตักบาตรก่อนที่จะตักบาตรควรตั้งจิตอธิษฐาน ด้วยศรัทธา และความเคารพตั้งความปรารถนาพึงทำกิเลสให้ลดน้อยลง จนถึงหมดสิ้นไป 3. ขณะที่ตักบาตรควรอยู่ในอาการสำรวมและเคารพ 4. เมื่อตักบาตรเสร็จแล้วควรแสดงความเคารพด้วยการไหว้ 5. หลังจากตักบาตรควรอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษหรือผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว การกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล คำอธิษฐานในการตักบาตรจะใช้ภาษาบาลี หรือภาษาไทยหรือใช้ทั้งสองภาษาก็ได้ ดังนั้นสุทินนังวัตเมธานัง อาสวัคขยาวหังโหนตุ ถอดความว่า ทานของเราให้ดีแล้วด้วยดี ขอให้จิตข้านี้จนสิ้นอาสวะกิเลสเถิด คำกรวดน้ำแบบย่อ อิทังเมยาตินังโหนตุ ถอดความว่า ขอส่วนบุญแห่งกุศลจงสำเร็จบุญแก่ญาติข้าดังที่ได้ตั้งใจ สำหรับอานิสงส์ของการตักบาตร 1. จะทำให้สุขทั้งกายใจ อายุวรรณะสุขภละ 2. มีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวโรคภัยน้อย 3. มีทรัพย์สมบัติมากเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ 4. ถึงพร้อมด้วยรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ ทิพยสมบัติ และนิพพานสมบัติ ข้อควรระวังในการทำบุญตักบาตร 1. เมื่อพระสงฆ์เดินผ่านเราจำเป็นจะต้องนิมนต์ท่านก่อนทุกครั้ง 2. หากต้องการถวายปัจจัยเงินต้องใส่ในย่ามเท่านั้น 3. ทุกครั้งที่จะทำการกรวดน้ำให้ทำตั้งนะโมสามจบก่อนทุกครั้ง 4. อย่าให้ทัพพีหรือภาชนะโดนบาตร 5. อย่าชวนพระสนทนาขณะใส่บาตร 6. ควรถอดรองเท้าทุกครั้ง 7. ไม่ควรใส่สิ่งของที่ใหญ่เกินไป เช่นขวดน้ำ ข้าวถุงใหญ่ๆ 8. ควรจัดอาหารที่หาได้สะดวก 9. ไม่ควรใส่ปลากระป๋องของดิบหรือของที่เหลือรับประทานแล้ว จะเห็นได้ว่าการใส่บาตรให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่นั้น ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ในบางจุดที่ดูเหมือนว่ามีรายละเอียดมากมายนั้นเป็นเพราะ วิถีชีวิตของเราทุกวันนี้เหินห่างจากวัดไปมาก แต่ก็ไม่ใช่เรื่องเหลือวิสัยที่เราจะนำมาปฏิบัติ ทั้งนี้ไม่ใช่เพียงเพราะให้เราได้รับอานิสงส์ผลบุญจากการตักบาตรที่เต็มที่เท่านั้น แต่การใส่บาตรอย่างเหมาะสมยังช่วยสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา ให้ยืนยาว ให้เอื้อประโยชน์ต่อสังคมและคนรุ่นหลังต่อไป ช่วยให้คุณค่าของการใส่บาตรยังคงอยู่พร้อมมูลในทุกด้าน มิใช่เป็นเพียงพิธีกรรมที่สักแต่จะว่าทำกันไปเท่านั้นสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ